แล้วกด
ทำไงสอนหน่อย
แล้วกด E แล้วก็กดเลือกใหม่ เลือกต้อง
เรื่องใหม่คือกดอะไรอ่ะ
ให้เริ่ม
ตามนี้อ่ะ
E แล้วมันกดไงว่าเมื่อกี้กดได้ เอา กดไม่ได้ละ
ทำยังไง
ไม่รู้
ทำยังไงทำยังไง
<laughs> E เล็กเลย ละลงเลย ทำอะไรอ่ะ
เอออีเล็กก็ได้
ไม่ quest อ่ะ
โถย
ครับดู
ใช่ใช่ลงมาคุยข้างล่างนี้ เขาจะมีนี่ไงเขาทำอะไร
เดี๋ยวไป
The plan go down to the overworld film something scary upload to SpookTube go viral อ๋อ ตอนนี้เราจะเป็น content content creator เราจะต้องมาลงไปในโลกที่น่ากลัว เพื่อที่ว่าจะไปหาคอนเทนต์มาลงอัพลง SpookTube ไงเราจะเป็นยูทูบเบอร์
ตายละหนีเลย
เอ้ยพี่ขอขอเดี๋ยวหนูนี่หนูหยิบ flashlight ก่อน ขอ หยิบยังไงวะ กด E อ๋อ เอาอีกได้ไหม
เฮ้ย
อ๋อได้
เซอร์บี้หน้าตัวเองด้วย
เออ พี่ถ่ายดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีพี่พี่หยิบอันนี้เออนี่นี่นี่โอเคนี่เอาหยิบอันนี้มา
แล้วมากดเริ่มถ่าย
ไม่รู้ อ่ะ เราจะสำรวจด้านบนก่อนหรือจะลงไปข้างล่างเลย
กดแล้ว
โอเค พี่อยู่ไหนอะ ทำไมพี่ไปทางนั้นพี่รอหนูด้วย อย่าดูทำไม ไปไปไป ถ้าตกนี่เจ็บนะเนี่ย โอเคมองขึ้นมาเห็นเป็นรูปนกอะ
หล่ออีกแล้ว เรามาทำไมเรา
ลงได้ลงได้ ลงเราจะตายวะ
ทำไมเราต้องมาลง ไหลเลย
เอ้ย
โอ้ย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 
อ่ากลิ้งเลยคุณ แต่ไม่เป็นไร อ๋อมันก็คือไอ้ทางที่เรามาเมื่อกี้ <laughs> เออหน้าทิ่มไปเลย ก็ไม่รู้เนี่ยอ่ะตามมีพี่นำบ้างก็ได้นะหรือไง
ไม่ผมมันจะลงมาข้างล่างคุณออกไปไหน
หนูลงมาสุดข้างล่างสุดแล้วหนูโดดลงบันไดมันมา
เอ้า
คุณลงมาสิ ไหนอะพี่อยู่ไหนนี่ไงเห็นว่าเห็นหนูไหมเอ๊ะ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เรามาทางนี้แล้วเมื่อกี้เรามาทางนี้แล้ว
วิ่งหมดแป๊บนึงนะ มันติด
เออไม่เห็นจะมีอะไรเลยเดี๋ยวดูดิ ต้องไปทางไหนอะ แม่พี่มันมาแล้วข้าง
ยังไงตัวนี้
อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มันหนูหนูไม่เล่นเกมมินิเกมแล้วหนูกลัว
ผมผ่านมาแล้ว
อ๋อไม่ใช่หนู ไปไปไปถามแล้วใช่ปะพี่ก็กด
เฮ้ยมันล็อกผมอีกแล้วอยู่ดิมันมามันล็อกผมอีก จะด้วยจะด้วยเฮล
เดี๋ยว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  เออ
ตามหัวใจ
ดอกจันห้า เออหนึ่งคูณเออ เออไอ้เจี๊ย อา ที
ไปด้วย
โอ งึงึ
ยี่อยู่ดีก็วาร์ปเข้ามาเลย
เจ็ด L ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
เออ
ถ่ายไว้นะ เออเราไปทางที่มันจากมาเอาเหรอทางนู้นเหรอโอเคโอเค
นี่คุณมานี่ ไปทางทางตันวะ
เออเห็นไหมคุณ
ก่อนก่อนที่มันจะตื่นมาคุณ
เร็วพี่หนีหนีหนีเชื่อทำไมพี่เป็นผู้โชคดีสองรอบเลยวะ ตั้งใจมาทำคอนเทนต์นี่ใช่ไหม จะได้โดนยอมให้มันจะเอ้ยเชี่ยแม่หนูโดนพี่ช่วยด้วยเออ
ยี่มาแล้ว กดอะไรอ่ะ
เออ เออ เนี่ยพิมพ์พิมพ์ตามที่มันบอกแหละพิมพ์ตามที่มันบอกกด
พิมพ์ตรงไหนอ่ะ
help ก่อนกด E ก่อนเห็นป้ายที่มันเขียนขึ้นไหมน่ะตามตัวเห็นคนป้าย
ไอ้ขีดขีดเดี๋ยวมันพิมพ์ยังไงวะ
เออมันอยู่ตรงปุ่มล่างปุ่ม อี เอส ซี อะ <laughs> ถ้าไม่ได้ตั้งแป้นไว้มันจะกดไม่ได้
อ๋อภาษาไทย อ๋อ แต่บอกนะคุณไปละ
อ่า พี่
เออ แล้วตัวดิ่งเลยตัวดิ่งเลย
เออ ตายแล้ว
โอ้
no ตายจริงอ่ะทีเนี้ยอ่ะทำคอนเทนต์
เฮ้ย ไฟฉายตบเต็มเลย
คอนเทนต์เพื่อนตาย เออสามอันเก็บมาดิ
ไปแล้วไอ้เหี้ยมันตื่นอีกไอ้เหี้ย
พี่เออ
แล้วทางขึ้นอยู่ไหน
มีเวลาสามวันลงมาได้แบบโดนตายทำไมพี่ไม่ช่วยหนูไม่ได้หนูช่วยพี่ได้เลย
เออ ก็เมื่อกี้มันกดแล้วมันอะไรก็ไม่รู้
คุณนะ
เอาเหี้ยทางตันเนาะชิบหายแล้วน่าตายหากันแล้วเรา
ใจเย็น
หายแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วคุณตัวเหี้ยอะไรกัน อ่าเรียบร้อยผมแตกมันวินวอลมาฆ่าผมแล้วเออ เออ
ต้องถ่ายได้เลยอะอ๋อไม่เปลืองฟิล์มไม่หว่า อ่ะถ่ายไปก่อน เฮ้ย ยังยังยัง
เฮ้ยเหี้ยเข้าทางนี้วะ อยากไปเลย
อ่ะหนูนำเดี๋ยวหนูนำไม่ถ้าหนูถ้าหนูโดนไอ้คือไอ้พี่ที่หนีบหนีบนั้นพี่พิมพ์ให้หนูไม่ได้อะดิ
ไม่ทันเลยดิ
เนอะ แป้นพิมพ์หนู ไม่ได้ตั้งเปลี่ยนภาษาตรงนั้นมันเลยพิมพ์ได้
ใช่นั่นแหละผมไม่เนี่ย
เออ ต้องแก้ตั้งเปลี่ยนภาษา อุ้ยนี่ประตูใหญ่ประตูใหญ่ประตูใหญ่
ไปย่อไว้ย่อไว้
อ๋อ ไง เฮ้ยเฮ้ยคนยืนอยู่พี่อย่าอย่าอย่าเข้าไปพี่คนยืนอยู่
คอนเทนต์
เฮ้ย ยืนคอนเทนต์
มันคนยืนหรือว่ามันมันแสงจากอะไรนั่นวะ
สรุปมันคืออะไร
ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย
แสงจากเสาหรือคนยืนอ๋อเชี่ย
หน้าหล่อๆอะ
เสา เหมือนหน้าดูดิพี่ดูดิหมุนมีเท้าแล้วก็เป็นหัว เนี่ย
เลี้ยวซ้ายขวา
น่า อะ เมื่อกี้วันตาเมื่อกี้เราขวาเราตานี้เราซ้ายบ้าง ไปดิไปดิ
เราจะหาทางออกไม่เจอนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เจอมันก็วนกลับไปที่เดิมพี่จะลงไปอีกเหรอ
รู้
เราจะ เราจะย่อกันไปอย่างเงี้ยเหรอใส่ย่อเหรอ
แต่เปิดจักรีนะ
อ๋อ มันเสียงแบบหลอนหลังมากตอนเนี้ย
เดี๋ยวใช้ไฟจากกล้องอย่างเดียวเลยกู
เนี่ย เอาวางแบตแบตกล้องหมดนะ เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเสียงอะไรตกใจเลย
หนูว่าตก
แล้วคุณแล้วคุณวิ่งหนีทำไม
คอหน่อยหนู
ตกใจ
นี่เฮ้ยเจอทางตันพี่ทางตัน
ตายแล้วเราตายตรงนี้สิละ
พี่ หนูหัวใจจะวายทางนี้มีประตูพี่ทางนี้มีประตูลงมาลงมาลงมา พี่ไปไหนแล้วพี่ลงมา
เฮ้ยผมเจอไอ้นี่อีกแล้ว หายแล้วผมติดผมติดเฮ้ยผมเจอมันเต็มเลยโอ้โห โอ้โหกูตายเออ อุ้ยตัวนี้เต็มเลยเออคุณลงมาไม่เจอมาได้ไงวะ
เนี่ยหนูเจอทางออกแล้วเนี่ย
กูคุณคนลงมาไม่เจอมันนี่ไงว่ามีทั้งสามตัวไอ้เจ้าแมงกุจิอ่ะไอ้ตัวแมงกุจิอ่ะ กูเดินมามันบล็อกทางผมหมดเลย
คือ เออเธอไอ้คือ
กูรอดมาได้ไงวะ
ดูดิหนูโคตรเก่ง
เฮียลงมาเห็นคุณปุ๊บไอ้เฮียนั่นปลี่เข้ามาใส่ผมในทางซ้ายน่ะ
เป็น เป็นผู้โชคดีสักที่ไหนแล้ว
เฮียพอ พอเดินปุ๊บแม่งก็ติด
อืม
อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็โดนตีจนล้มพับไปเลย
มันล็อกขาคุณไว้
คุณรอดมาได้ไงดีกว่า
หนูเก่งไงแบบสายหนูไงเล่นเอเปกก็เป็นหนู
คุณโกงคุณปรับแสงอ่ะ
อ๋อเออว่ะจริงหนูโกงหนูปรับแสง
โดดลงมาเจอไอ้เฮียนั่นสักตัวแหมอุตส่าห์ถ่ายไว้แบบ
หนูไม่มีให้เห็นเลยนะ
ลงมาสปอนอัดหน้าไปเลย
สรุป แล้วคือยังไงอยาก